สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาหาตกปลาเห็ดโคนกันดูบ้างนะครับนะครับหลังจากที่เราไปตามล่าปลาทะเลปลาน้ำจืดอะไรกันมาเยอะแยะนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแนวบ้างเป็นเกมเล็กๆสำหรับปลาเห็ดโคนนะครับก็เป็นปลาที่เนื้อดีราคาแพงนะตกง่ายด้วยนะครับถ้ามันมีตัวนะตกง่ายด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับปลาเห็ดโคนที่เราจะมาตกกันวันนี้ก็จะเป็นพวกวังเลี้ยงหอยนะครับประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เป็นวังของคนรู้จักกันซึ่ง ถ้าเขาเปิดตกเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับแล้วเดี๋ยวจะหาวังให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะงั้นก็ติดตามไว้แล้วกันพยายามกดติดตามไว้ที่เพจที่ช่อง YouTube ไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูผลงานก่อนดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับผม เห็ดโคนแกงป่าอร่อยมาก อ่ะวังที่เรามาก็เป็นประมาณนี้นะครับพื้นที่ก็น่าจะใหญ่อยู่ 50-60 ไร่ต้องมีแหละประมาณ นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้น้ำทะเลหนุนสูงมากนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดประตูให้น้ำเข้านะเพราะว่ามัน หนุนสูงมากดูนะน้ำจะล้นตลิ่งอยู่แล้วนะครับตรงนู้น นะครับน้ำแทบล้นตลิ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาตามดูผลงานกันก่อนแล้วก็นอกจากเห็ดโคนนะปกติแล้ววังพวกนี้มันจะมีพวกกุเลา กระพงที่มันเข้ามาอยู่เองนะปลาทะเลทั้งหลายอ่ะนะครับเข้ามาอยู่เองเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาตามลุ้นดูไม่รู้จะมีไหม เดี๋ยวเรามาลองตกวังนี้กันดูบ้างนะครับดูว่า มีปลาอะไรบ้างมาเทสปลาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมที่นั่งตกตรงนู้นนะครับมันไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับก็เดี๋ยวจะตั้งไว้ข้างบนนะ อาจจะไม่มีเสียงภาคนะอาจจะมีแต่ภาพนะเดี๋ยวลองตกให้ดูนะครับโอเคครับ อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆไปไม้แรกกินเลยนะนี่ทีเดียว2ตัวแบบนี้เลยคุณเราไซส์สวยๆนะครับ แหมแจ๋วเลย เดี๋ยวมาดูว่าฟุกหรือเปล่าดูที่มีอีกป่ะโอเคครับ อุ้ยโดนอุ้ยหลุด โอ้ยเยอะ เห็นป่ะเมื่อกี้
ผมติดโทรศัพท์
ใหญ่ด้วยใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
กับปลายางเหรอ
จากเหยื่อปลอมไว้ปะยาง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็ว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 โอ้โห
ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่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 ไปสองตัว เฮ้ยมันกินเงียบเมื่อกี้มันไม่ดึงเลยเนี่ย
กินเงียบเลยนะอะไรวะ เพื่อนๆก็สรุปนะฮะบ่อนี้ก็ กูเราตัวสวยนะแต่กินไม่ค่อยจัดนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ลองมา test ดูนะครับผมก็ ยังไม่ค่อยโอเคแหละพูดได้ง่ายนะครับก็ เอาไว้ถ้ามา test ใหม่แล้วตัวดีๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าเราไปตกเห็ดโคนต่อเหมือนเดิมดีกว่าโอเคครับ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็กลับมาที่วังที่ตกเห็ดโคนกันนะครับ วังเดิมที่เราเปิดคลิปไปเมื่อเช้านี้นะก็ช่วยๆกันตกอยู่นะครับกินห่างตัวนะแต่กินเรื่อยๆนะครับก็ แต่ว่าไซส์สวยเลยนี่ได้มาตัวแล้วนี่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องให้ดูนี่ดูไซส์ดิ เป็นไงหูย ใหญ่กว่าด้ามเบ็ดอะใหญ่กว่าเยอะ ดูเทียบนี่เป็นไง อ๋อแจ๋วเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้ตกให้ดูสัก10ตัวแล้วกันวันนี้ขนาดนี้10ตัวก็พอแกงแล้ว
แบบแล่แต่เนื้อเลยอะแล้วตัวใหญ่อะ ใส่แกงอะมันกินง่ายไงแกงอะ แต่ถ้าทอดเนี่ย ทอดโอเคอยู่ ได้ตัวแล้วเว้ย เบิ้ลสองเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลกูซ้ายขวากูได้หมดแล้วอ่ะ
<laughs> อยู่กลางเลยอ่ะท่านผู้ชมนี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกครับนี่ น้าลอยผมได้แมงดาเนี่ยมาเป็นคู่ไว้ด้วยนะเกาะกันมา ตัวไหนกินเหยื่อน้าลอยกินเหรอ
ตัวนี้กิน
ตัวนี้กินใช่ไหม กินหรือพันน่ะดูดิน่ะ
น่าจะพันได้กว่ามั้ง
เออดูหางก่อนกลมหรือแบน
อันนี้หางกลม
อ่ะกลมทิ้งนี่ครับ
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยให้ไวเลยครับเขากลมๆอ่ะ
อันนี้เหรอแสดงแบบ
ได้เวลาเปลี่ยนเหยื่อ
ที่ตีปยางของกูเรากัดกระดกหลุด ตัวขนาดนี้ได้
ตัวกินอยู่แล้วใบยางอ่ะ ปัญหาคือขี้เกียจตีไง
นั่นแหละปัญหา
นู่นสังเวยไปแล้วตัวตรงนั้นน่ะ
ก็เลย
มุมเนี้ย
ติดอะไรอ่ะ
ต่อเลย
เจอเหยื่อ
ไอเหยื่อลอยผมได้แล้วเหยื่อปั๊กมันลอยมาติดกระลิ่งแล้วมันเป็นเหยื่อโฟสมันไม่จม
อ๋อ ลอยตามน้ำเลยฮะ
มันลอยตามลมมันติดตลิ่งมันหยิบได้ ปลายางเมื่อเช้านี้ หายตัวนึง
มันก็ไม่
เอ้า
ได้ยากนะ
เออ
มันก็ไม่ได้ยากนะตกยังไงกันไม่ได้
เอวโคตรง่ายเลย
ดูดิ มันก็ไม่ได้ยากนะ
เนี่ยต้นมาแป๊บเดียวได้3 ตัวเลย
โห
มันไม่ตกปลานานมันเฟ้อฟ้า
เบอร์ปะ
จริง
ตอบเทคนิคตัวว่าอ่ะโอ้โหน้ำบูนวัดร้อยมานะครับผมนั่นเดี๋ยวดูของเรานี่กินแล้วเหมือนติดนะ ติดป่ะไม่รู้
ที่ผมว่าจะให้หลุดไม่ยอมหลุด
ติดสิมันต้องติดสิโธ่ดับนี้แล้ว นี่ของผมไม่ต้องวัดเลยปล่อยมันกินเลย
หลุดปะล่ะ
ติดเหลืออะไรเอ้า โอ้ใหญ่นะเนี่ยโอ้โหสู้ด้วยโอ้โหสู้โอ้โหโอ้ย โอ้ย
หมอตีเหรอ
ดูตัวดิ
มันมา short body มาเลย
โอ
จอย้
ยมึง
เขากินมาจอยแล้ว
อ้วนขนาดนี้อ่ะโอเคท่านผู้ชมนะครับก็หลังจากตรงนี้นะ กินห่างๆตัวนะครับว่าเดี๋ยว จะเฝ้าก็ได้แต่ว่าไม่สนุกอีกอ่ะเดี๋ยวลองเดินหาดูดีกว่านะครับดูซิว่าตรงไหนเผื่อมันมีหลุมอื่นอีกนะครับถ้าฟุกก็ฟุกเลยอ่ะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้ นะครับไปเดินดูหลุมมันดีกว่าเดี๋ยวเริ่มฝั่งนี้ก่อน ฟับ มาไปทางนี้ก่อน อ่ะโอเคนะเพื่อนๆหลังจากที่ทดลองดู ฝั่งนี้มันมีสาหร่ายนะลากขึ้นมาแล้วติดสาหร่ายเขียวๆมาเยอะเลยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ปลาไม่กินนะก็เลย เดี๋ยวลองกลับไปตีที่เดิมก่อน ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วมั้งนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงาน ครึ่งวันหน่อยไม่ถึงครึ่งวันหรอก 3-4 ชั่วโมงประมาณ3 ชั่วโมงได้โอ้ดูไซส์โอ้โหแต่ละตัว อ๋อ บึ้มๆเลยโหตาย นี่ถ้าปลามันจับฝูงกินดีนะเต็มถังแน่วันนี้ดูแล้ววันนี้ดีว่ากินห่างนะครับก็ โอเคเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อไม่แน่ช่วงเย็นอาจจะกินดีกว่านี้ก็ได้นะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับก็หลังจากที่ลองไล่หาปลากันดูสักพักหนึ่งนะครับปรากฏว่าวันนี้ปลากินไกลนะปกติมันจะกินใกล้ๆข้างหน้าแถบๆนี้นะวันนี้มันกินออกไปนู่น 20 เมตรบวกนู่นนะครับก็ใช้ตะกั่วเม็ดใหญ่หน่อยนะครับเบ็ด2ตัว2 ทางแยกเลยไม่ต้องกลัวพัน
ตัว3 โลอ่ะ
นะครับผมแล้วก็ตีให้สุดแรงเลยวันนี้กินไกลมากนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวตีให้ดู
ถอยคันไปหน่อยดิ
แล้วน้ำปูลงไปทำไมตั้งเยอะ
แล้วเราก็จะปลดดันคันโก่งเข้าไปอีก
ตีไปเกือบ30 เมตรอะตีไกล ไกลจริง
เดี๋ยว เดี๋ยว ดึงนะ
เหี้ยไม่ทัน
ต้นแปลงไหนอะ
หน้านะบูนเลย เอากินเลยนะบูนดึงวะเนี่ย โอ้โหกินกินกินโอ้โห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  โอ้ยไม่อยู่ด้วยโอ้โหเหี้ยกินขนาดนี้ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะนี่ดูไซส์ปลาที่นี่นะดูเทียบกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังเป็นไงโอ้โห ดูไซส์ซะก่อนนี่เป็นไงใหญ่กว่าขวดอีกก็ดูดิ โอ้เบลเลอร์เลยดู ไงโอ้โหบังขวดนิดนึงนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้ก็ของนบูลกับพี่ชายนะครับแล้วก็มีของนชานะครับนี่ชุดนี้ก็ตกกัน2คนนะครับ
7
นะฮะก็ ปริมาณไม่เยอะนะแต่คุณภาพแน่นๆนะครับดูแต่ละตัว สุดติ่งไปเลย โอ้ เจ๋วของเราก็พอได้กินอยู่นะประมาณนี้ นะครับก็โอ้ยอย่างนี้ก็พอมื้อแล้วไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวหมดแล้วมาตกใหม่ไม่ต้องซีเรียสโอเคครับ